สวัสดีครับผม Porchea นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟที่หนึ่งนะครับ คือเป็นที่ที่แบบน่าสนใจมากมีคนแนะนำให้ผมมานะครับ คือแบบมันมีงานศิลปะในร้าน น่าจะเป็นร้านของอาจารย์ที่สอนงานศิลปะนะครับ ผมก็เลยว่าเฮ้ย มันเป็นที่เที่ยวไปด้วยเป็นร้านกาแฟไปด้วยเป็นร้านอาหารอยู่บ้าง แต่หลักๆแล้วเป็นร้านกาแฟนะครับ มันมีงานศิลปะอะไรที่แบบสวยงาม แบบเปิดหูเปิดตาดีแบบใครที่แบบชอบอะไรงามๆหรือเป็นงานศิลปะเนี่ย ผมก็จะแบบพาชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง ร้านเนี่ยเป็นค่อนข้างกว้างนะครับตรงนี้เป็นโซนของร้านกาแฟ จะมีทางนู้นก็จะเป็น ร้านที่แบบมีงานศิลปะใหญ่ๆเลยเขาจะติดแสดงให้เราเห็นเลยประมาณเนี้ย ยังไงก็รับชมด้วยนะครับ ภาพนี้น่าจะเป็น เจ้าของร้านตัวจริงนะครับ น่าจะเป็นอาจารย์ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงอื่นกันบ้าง งานศิลปะนะ ตอนนี้เราจะพาเข้าไปชม ห้องของคนทำงานศิลปะนะครับ เราก็ขออนุญาตทางเจ้าของร้านเรานะครับ ก็จะเข้าไปข้างในพาชมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่แบบไม่รู้ไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้ นี่แหละอันนี้เป็นห้องของคนทำงานศิลปะนะครับ ผมเองก็จบคณะศิลปกรรม ที่มข.มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเนี่ย แต่อันนี้อยู่สารคามเขาก็มีคนที่แบบทำงานศิลปะอยู่บ้าง มาถ่ายให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง แนวงาน จะประมาณนี้แหละ คือก็ขออนุญาตเขาเข้ามาถ่าย จริงๆผมก็อยากจะถ่ายให้มันชัดๆแต่ไม่อยากถ่ายจี้มาก มันมีความเป็นส่วนตัวอยู่บ้างประมาณนี้นะครับ เอาละเราจะพาไปเดินดู หอศิลป์อยู่ตรงนู้นหอศิลป์ก็มี จะเป็นงานจริงๆเลยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีดูงานศิลปะว่างานศิลปะดูยังไงมีวิธีการดูยังไงนะครับ โอเค ไอ้ที่เห็นเมื่อกี้เขาเรียกว่าวัตถุมงคลมั้งไปถาม AI มันก็จะประมาณนี้แหละ คือวัตถุมงคลเนี่ยมันให้โชคได้นะ ถ้าเราอยากมีโชคต้องมีวัตถุมงคลเหมือนกัน ดูข้างหน้ากันต่อ อย่างนี้เลยเหรอสมัยนี้อ่ะ โอ้แปลกแนวเลย รู้สึกว่ามันแปลกแนวเลย เอาละผมจะบอกวิธีดูงานศิลปะนะครับ เวลาผมถ่ายให้ดูเนี่ยผู้คนจะได้ดูกันเป็นนะครับว่างานศิลปะดูกันยังไง อันนี้ผมจบคณะ ศิลปกรรม เอกจิตรกรรมมขมา ผมก็บอกได้นะครับว่ามันจะดูยังไงงานศิลปะพวกนี้ คือหลักๆแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ความคิด ไม่ต้อง เฮ้ยมันคืออะไรวะไม่ต้องพยายามคิด ไม่ต้องพยายามคิดไม่ใช้ความคิด แต่สิ่งที่ต้องใช้คือใช้ความรู้สึกครับ เห็นแล้วรู้สึกยังไงก็อย่างนั้นแหละวิธีดู ใช้ความรู้สึกในการดูถามใจตัวเองดูเฮ้ยเห็น แล้วเนี่ยรู้สึกยังไง ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้มีไว้ให้เข้าใจไงมันมีไว้ให้รู้สึกงานศิลปะ เพราะงั้นผมจะพาชมนะครับทีนี้ ใครรู้สึกยังไงก็ ดูไป อย่างภาพนี้นะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรา อยู่ในความฝันนะครับประมาณนี้ มันเป็นแบบความฝันที่มีความสุขมีความสนุกรู้สึกว่าดูแล้วแบบ อยู่ในความฝันอยู่ในความสนุกอะไรประมาณนี้ คือเราต้องใช้ความรู้สึกในการดู เวลาดูงานศิลปะมันจะประมาณนี้แหละครับ เหมือนกับว่าเขาจะสื่อความศักดิ์สิทธิ์ ประมาณนี้แหละมั้ง อันเนี้ย ความรู้สึกมัน เพิ่งสร้างเมืองขึ้นมาหรือแบบเป็นเมืองต่างจังหวัด ก็คล้ายๆชนบทนะ แต่ความรู้สึกมันแบบยุค 90 หรือยุค 80 ไม่แน่ใจ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นยุคที่แบบเพิ่งก่อตั้งสร้างเมืองอะไรประมาณนี้แหละความรู้สึกมันบอก งาน แบบนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเสื่อมไปตามกาลเวลาครับ รู้สึกถึงความเสื่อมไปตามกาลเวลาประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละ งั้นพอเราอายุมาก มันก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลา ความรู้สึกบอกยากเหมือนกันบางงานความรู้สึกมันก็บอกยากนะ ก็รู้สึกว่ามัน เดี๋ยวสนุก เดี๋ยวก็ แปลกๆเลยว่ะอธิบายไม่ถูกนะ ความรู้สึกมันอยู่ในโลกของความฝันประมาณนั้นนะ รู้สึก ความรู้สึกมันดูน่ากลัวจังวะ ความรู้สึกมันถูกทรมาน หรือตกนรกอะไรประมาณเนี้ย รู้จะอธิบายยังไง อันนี้เหมือนถูกทรมานลงนรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คือถ้าคุณมีประสบการณ์มันจะบอกได้อยู่ ถ้าประสบการณ์ไม่ถึงเราก็จะอาจจะไม่เข้าใจว่าเขาจะสื่อถึงอะไรประมาณนี้ มันต้องมีประสบการณ์สักหน่อยนะครับเราถึงจะเข้าใจ ประมาณนี้แหละ งานแบบนี้ผมดูไม่เข้าใจจริงๆว่ะ ไม่เข้าใจความรู้สึกแบบ แปลกๆอะ รู้สึกแปลกๆอะประมาณนั้นอะ ดูไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจละ ไม่ต้องพยายามจะเข้าใจถ้าดูไม่เข้าใจประสบการณ์เราไม่ถึงก็คือไม่ถึง มันเป็นผลงานระดับอาจารย์ไง เราก็เข้าไม่ถึงเราก็ จะพูดอะไร โอเค คือ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้ละครับ คือผมตั้งใจจะพามาชมงานศิลปะ แบบร้านกาแฟที่มีงานศิลปะมีอะไรน่าสนใจประมาณนี้อยากพาผู้คนมาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้าง ในโลกเราก็มีสิ่งแบบแปลกๆใหม่ๆเต็มไปหมดมันอยู่ที่เราแบบจะไปเที่ยวไป ค้นหาไหมอะไรประมาณนี้แหละ จริงร้านมันก็อยู่ตามริมทางนะครับ เราถ่ายให้ดูมันอยู่ตามริมทางตรงเนี้ย อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ